ปลุกกระแสจิ้นเกรทวรินทรโพสต์อกหักอุ๊ยยังไงเก้าโผล่เมนต์กระแสฮอตมาแรงไม่แผ่วจริงๆนาทีนี้สำหรับหนุ่มโสดอารมณ์ดีอย่างเกรทวรินทรที่กำลังตกเป็นข่าวเมาแรงซุบซิบชาวเน็ตจับโยงกับนางเอกสาวคนสวยอย่างเก้าสุภัสราว่าทั้งคู่ควงแขนกันไปเที่ยวอยุธยาซึ่งหนุ่มเกรทก็ตอบแล้วว่าไม่ได้ไปอยุธยาตามที่คนเมากันแต่ก็พอรู้ตามข่าวมาบ้างว่าตอนนี้สาวเก้านั้นโสดอยู่ล่าสุดปลุกกระแสคู่จิ้นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อหนุ่มเกรทได้โพสต์ภาพเก๊กท่าหล่อๆพร้อมแคปชั่นบอกว่าอกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ซึ่งสาวเก้าก็เข้ามาคอมเมนต์เศร้าทันทีว่าบอกเราหรือเปล่าด้านหนุ่มเกรทก็ตอบกลับเก่าจริงไม่ต้องรอคนชงเอ๊ะเอ๊ะยังไงสีคู่นี้หรือว่าผีผลักอีกคู่ไหมเอ่ย